สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four VIIS
เชียร์นะคะ
ชานะคะ
ปลายฟ้าค่ะ
สัญญาค่ะอะตอมค่ะ
วันนี้มาร่วมยินดีเนาะน้องปลายฟ้า เออวันนี้เราจบคณะอะไรนะคะ
จบคณะเอ่อนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้แบบ
ก็วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ คือมันเป็นการเรียนจบครั้งแรกของหนูด้วย
ทุกคนต้องเรียนจบครั้งแรกพี่
ใช่ หนูตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับที่เราทำงานอยู่ด้วย แต่ว่าเป็นแนวเบื้องหลังค่ะ แบบว่าหนูอยากเรียนรู้ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังค่ะ
แล้วจากที่ได้เรียนไปแล้วเราได้เอามาปรับใช้อะไรบ้างแล้วหรือยังคะ
โห ได้ใช้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแบบบางทีเราเป็นศิลปินมันก็ต้องมีการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างปลายฟ้าเรียนเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็เป็นเบื้องหลังเป็น acting coach เนี่ยค่ะ มันสามารถนำมาปรับใช้กับตัวเองได้ค่ะ
มีให้คำแนะนำน้องๆด้วยไหมจากที่เราเรียนมา
ก็ ตั้งใจเรียนค่ะ ตั้งใจฟังที่อาจารย์บอก เพราะว่ามันมีประโยชน์มากจริง ๆ อย่างซอนย่ากับอะตอมมันก็เรียนคณะเดียวกันกับหนูค่ะ
สาวๆเนาะปลายฟ้าจบแบบคนแรกของวงเลย เราแบบ อวยพรอะไรยังไงบ้าง
อุ้ย
อวยพรไปหรือยัง
ใช้ใช้คำว่าดีใจแทนดีกว่าค่ะ ที่เขาได้ว่างแล้ว ได้ได้โฟกัสกับการทำงาน
ลุยงานเต็มที่
อ่าก็คือปลายฟ้าจะลุยคนเดียวแล้วคนอื่นก็คือจะให้ปลายฟ้า
จะบอก เดี๋ยวเดี๋ยวลุยไปด้วยค่ะแต่เดี๋ยวจะได้รับคำปรึกษาจากพี่ปลายฟ้าเรื่องเรียนด้วยค่ะ
แล้ววันนี้จะพากันไปฉลองที่ไหน
อุ้ย
อยากไปไหน
จริง ๆ ก็อยากกินบุฟเฟ่ต์ค่ะ
เอ้ย พี่พูดแล้วนะ
ครับ
อย่างตอนที่เรียนมันเหนื่อยขนาดไหนคะเพราะแบบว่าเรา train ไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
จริง ๆ มันก็เหนื่อยเป็นบางช่วงค่ะ บางช่วงแบบปีสี่อย่างเงี้ยมันจะหนัก thesis แต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็โอเคค่ะ มันคือมันต้องแบบจัดการเวลาดีๆอะค่ะ แต่ว่าก็ยังดีมาก ๆที่ค่ายคือคอย manage เรื่องเวลาให้ค่ะ
แล้วส่วนตัวเราเองแบ่งเวลายังไงบ้างคะของตัวเอง
ก็ เราต้องแยกโฟกัสให้ได้มากกว่าค่ะ ถ้าเกิดเรียนก็คือเราก็ต้องโฟกัสเรื่องเรียนเลย แล้วพอจบจากเรียนปุ๊บเรื่องงานเราก็ต้องมาโฟกัสให้เต็มที่ค่ะ
อ่ะ
ต่อ
อ้าวอ้าวหนูนึกว่าจะต่อ
อ๋อโอเค อ่า แล้วแบบว่าอย่างน้องๆเนี่ยพอช่วงที่พี่ไฟฟ้าเขาเรียนเรียนนะคะใกล้จบเนาะเราช่วยเขายังไงบ้างไหมเอ่ย เป็นกำลังใจหรือยังไงให้บ้าง
โห หนูว่าพี่ไฟฟ้าจัดเวลาเก่งมากเลย คือเขาต้องแยก thesis กับช่วง คือช่วง thesis ก็คือหนักมาก แล้วก็เป็นช่วงที่พวกเรากำลังเดบิวต์ด้วย คือพวกหนูก็คือให้กำลังใจพี่ไฟฟ้าว่าแบบเออพี่ไฟฟ้าสู้ๆนะแบบรู้ว่า thesis มันหนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งานตรงนี้ก็หนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กัน
ใช่ แต่ว่าอย่างบางช่วงที่แบบหนูไม่สามารถมาซ้อมได้จริงๆ น้องก็จะมีการมาบอกแล้วก็ส่งคลิปซ้อมมาให้ดูเงี้ยค่ะ
แสดงว่าทุ่มเทมากคริสเน
ใช่ หนูมีน้องๆช่วยดีด้วยค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะไม่มีวันนี้
ช่วงที่ช่วงที่ใกล้จะจบก็คือเป็นช่วงแบบเดบิวต์หรือเปล่าคะหรือว่า
เออ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงกำลังเดบิวต์เลยค่ะ แบบเตรียมตัวก็จะหนักนิดนึง ใช่
เราแบบมีแบบว่าแบบท้อไหมแบบเฮ้ย ท่าเต้นฉันก็ต้องซ้อมอะไรเงี้ย thesis ก็ต้องทำ
ถามว่าท้อไหม มันไม่เชิงท้อค่ะ แต่เราแค่ต้องพยายามมากขึ้นมากกว่าค่ะ
แล้วอย่างเอ่อพอจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะพวกน้องๆเนี่ยเขาแบบ มีแบบให้ของขวัญอะไรยังไงเราหรือยัง
จริงๆแล้วอ่ะน้องแอบเซอร์ไพรส์หนู แต่ว่าหนูแอบไปที่ตึกก่อนวันนี้ก็เลยแอบเห็นมาบ้างว่ามีคนเตรียมของขวัญมาให้ค่ะ
แล้วเซอร์ไพรส์ไหมอ่ะ
หนูเห็นน้องแอบวิ่งถือของอยู่แล้วหนูหันไปเห็นพอดีก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมนี่ไม่แน่ใจอะ
แสดงว่าโป๊ะแตกก่อนอย่างงี้มันคืออะไรยังไงคะสาวๆเซอร์ไพรส์ปลายฟ้า
ทาราเล่าสิ
แล้วเมื่อเช้าหนูตื่นเช้ามาจัดดอกไม้ให้พี่ใบฟ้าค่ะ เป็นแบบกระเช้าดอกไม้แล้วก็มีตุ๊กตาวันนั้น
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาสีฟ้าสีฟ้า
แล้วพอเห็นว่าพี่ปลายฟ้าเขามาแล้วเราทำยังไงกันคะ
หนูวิ่งไปหลบอีกฝั่งหนึ่งค่ะมันแบบเอาเอาดอกไม้ยื่นไปข้างหน้าเพื่อเผื่อเขาจะไม่เห็น
เห็นค่ะ
โปะ
แล้วอย่างที่บ้านนะคะว่ายังไงบ้างเอ่ยเพราะว่าเราก็แบบว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนาะ
ก็ที่บ้านสนับสนุนเต็มที่ค่ะ แบบว่าเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ว่ามีครอบครัวเป็นกำลังใจค่ะ
ที่บ้านให้ของขวัญหรือยัง
ให้แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเพราะว่าค่อนข้างจะวุ่นวายแบบคุณพ่อมีอายุแล้วก็เลยแบบว่าเดี๋ยวไปให้กันนอกรอบค่ะ ใช่
แล้วอย่างตัวเราเองล่ะคะเรียนจบแล้วแล้วก็เรามีของขวัญให้ตัวเองหรือยัง
เอ่อหนูคิดว่าการมีเวลาเที่ยวให้กับตัวเองน่าจะคือของขวัญสำหรับหนูแล้วค่ะ เพราะว่าจบจากวันนี้ปุ๊บเราก็จะมีเวลาไปพักผ่อนกันเต็มที่เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปเจอแฟนคลับด้วย
ใช่ค่ะ
เราแบบว่าฝากขอบคุณถึงแฟนคลับหน่อยไหมอะไรเงี้ยเขาแบบว่าเป็นกำลังใจให้เรา
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเราวง VIIS เลยค่ะ ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด แล้วก็จะมาร่วมยินดีในวันนี้ด้วย แต่ว่าคนที่ไม่มาไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยส่งกำลังใจมาก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
อ่ะอย่างเอ่ออะตอมกับสัญญ อะเนาะพอแบบว่ามีรุ่นพี่คณะเดียวกันด้วยใช่ไหมจบไปแล้วอะไรเงี้ยเรามีต้องถามเคล็ดลับไหม
โหหนูถามเคล็ดลับพี่ปายตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์เข้ามหาลัยแล้วค่ะ
แล้วเป็นไง
ก็ก็ดีค่ะ
ก็ติดไง
ก็ติดไงทุกวันนี้ก็เรียนเวลามีวิชาอะไรเดี๋ยวก็ปรึกษาได้ทั้งสองคนเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะตามไปแล้วปีหน้า ใช่ค่ะตอนนี้หนูปีสี่
อ๋อปีสี่แล้ว
กำลังจะแบบเข้าทำ thesis เลยก็ปรึกษาพี่ปลายฟ้าบ่อยมากๆตอนหนูปีสี่
นะคะให้ให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะครบถ้วน คือหนูว่าไม่เคยไม่เคยทำ
แปลกๆแล้ว
thesis มาก่อน ไม่รู้ว่าแบบว่าจะเป็นยังไงกระบวนการต่างๆ ก็ถามพี่ปลายฟ้าตลอด แล้วก็ได้คำตอบที่ดีมากๆดี
งั้นถามถึงงานของพวกเราหน่อยเนาะช่วงนี้เราก็ขึ้นเวทีกันเยอะมากรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
อุ้ยคือช่วงสิ้นปีอะเนาะมันก็คือเวทีที่เราขึ้นก็เยอะมากอะไรอย่างงี้พวกเราก็สนุกทุกเวทีเลยค่ะแล้วก็แบบทำทุกเวทีให้ดีที่สุดพวกเราก็แบบค่อนข้างที่จะซ้อมกันหนักมากๆเลยใช่เอ่อสิ้นปีนี้ก็เลยได้เวลาพักเป็นของตัวเองใช่แล้วก็แบบได้พักผ่อนเต็มที่เพื่อแบบปีหน้ามีจะมีผลงานอะไรหรือจะมีแบบเพลงใหม่ซิงเกิลที่สามหรือเปล่า
อุ๊ย
อุ๊ย
อะไรอย่างงี้
spoil
แปลกแปลกนะ
<laughs> ก็ให้อยากให้เราติดตามกันค่ะใช่
ขนาดนี้ต้องมี spoil นิดนึงแล้วไหม
อืม
อ่าเอ่อ
เออพูดได้ไหมคะ
อ่ะทุกคน
พี่โปอยู่ไหนนะ
ทุกคนก็ต้องรอติดตามก่อนค่ะ
ไม่เร็วไม่ช้าเดี๋ยวจะได้พบ
เร็วๆนี้
ใช่
แน่นอนค่ะ
อ่ะแสดงว่าเออก่อนจะไปซิงเกิลใหม่แสดงว่าคือแบบช่วงนี้คือเอ่อทางค่ายให้เราพักผ่อนปีใหม่
ใช่ค่ะ ชาร์จพลังเต็มที่เปิดปีใหม่มามีผลงานแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลสองมาเลยพอเปิดปีใหม่ปุ๊บ
ใช่
อืม
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ไม่ไม่แน่ใจค่ะ
ช้าหรือเร็วถ้าเต้นเป็นยังไงนะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้
เออต้องติดตาม TikTok ของซอนญ่านะเออต้องรีบ spoil ลง TikTok
ได้ค่ะเดี๋ยวจะทำแซวเข้าไปนะคะ
อุ๊ย
เป็นหินเหรอ
อย่างการได้ขึ้นโชว์บ่อยๆมันเป็นประสบการณ์ให้กับพวกเรายังไงบ้างคะ
แปลกแปลก
มาไป
ค่ะ
ลุย
เออพวกเราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบได้เติบโตไปด้วยกันนะคะเหมือนแบบได้ขึ้นเวทีหลายๆเวทีก็รู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองได้แบบเริ่มชินกับเวทีแล้วค่ะแบบเริ่มดีใจที่ได้เห็นทุกคนมา support พวกเราค่ะหน้างาน
เหมือนพวกเราได้รู้สึกปล่อยวางกับการโชว์มากขึ้นแบบว่า จากเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าเครียดตื่นเต้นกลัวทำได้ไม่ดีหลังๆก็รู้สึกว่าเรามาเพื่อสนุกแล้วก็ทำให้คนดูสนุกค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบเราเราสนุกกับมันขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อยากโชว์บ่อยๆ
อ่าในในสิ้นปีแล้วเนอะเราขึ้นเวทีกันแบบหลายเวทีมากเลยอะขอเวทีประทับใจของแต่ละคนหน่อยละกัน
อุ้ย
เวทีประทับใจของแต่ละคนของหนูก่อนแล้วกันค่ะ หนูชอบงานล่าสุดที่สุดค่ะสยามมิวสิกเฟสค่ะ
อุ้ยชอบเหมือน
ชอบเหมือน
เพราะว่าเหมือน
กัน
กัน
เราเคยเป็นคนดูมาก่อนตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา แล้วพอวันนี้เราได้ไปโชว์เรารู้สึกว่าแบบมันมันสนุกมากค่ะ แล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนนั้นที่เราเป็นคนดูเราสนุก เพราะว่าตัวศิลปินเองก็มีความสุขเหมือนกัน หนูก็ส่วนตัวชอบงานเดียวกันกับธัญญาเลย เพราะว่าหนูหนูไม่เคยไปแบบงานที่เป็นในสยามเลยเพราะว่า อยู่อยู่เชียงใหม่ตลอดแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบหนูได้ไป ก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ทุกคน energy ดีมากๆเลย
ของหนูก็เป็นงานสยามมิวสิกเฟสเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเหมือนมันได้ปลดล็อกตัวเองแบบว่า
อย่าบอกนะ
<laughs> มันอาจจะเป็นเวทีส่งท้ายปีด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า happy มากๆค่ะ
ใช่ก็ชอบสยามมิวสิกเฟสเหมือนกันนะคะ เหมือนแบบตอนนั้นเพิ่งหายจากไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลมาสามวันค่ะ แล้วเหมือนแบบพอกลับมารู้สึกว่าให้งานนี้แบบเต็มร้อยเต็มที่มากๆเลย แล้วก็สนุกไปกับมันมากๆค่ะ
ก็ <laughs> เอ่อถ้าคนแน่เลยก็คือหนูชอบสยามมิวสิกเฟส เพราะว่าไม่ใช่อะไรคือหนูรู้สึกว่าเวลาพวกเราขึ้นเวที ในครั้งต่อๆไปเรื่อยๆพวกเราแบบพยายามทำทุกครั้งให้มันดีที่สุด รู้สึกว่าครั้งล่าสุดก็เลยเป็นครั้งที่ดีที่สุดสำหรับหนูเหมือนกันชอบมากๆเพราะว่าเหมือนแบบก็คือจัดเต็มเลยใส่เต็มคือหนูแบบรู้สึกได้เลยว่าหนูแบบเต้นแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราก็เห็นด้วยว่าคนดู enjoy มากๆก็แบบดีใจค่ะ
หนูคิดว่ามันเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ถามหลังจากนี้หนูก็คงจะตอบเวทีล่าสุดของหลังจากนี้เหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งที่เราโชว์เรา
ใช่
ใส่เต็มทุกครั้ง
ทำให้มันเต็มที่ขึ้นเรื่อย
อ่ะ เอ่อปีหน้าเนอะนอกจากซิงเกิลสองแล้วค่ะเรามีแบบว่าอะไรมาให้แฟนๆติดตามกันอีกไหมเอ่ย
ๆก็ต้องรอติดตามดูค่ะ
ใช่แบบ
ไม่มีคน spoil เลย
อ้าว spoil spoil ได้หนึ่งอย่าง
ยังไม่รู้
spoil ได้หนึ่งอย่างค่ะ ปีหน้าพวกเราจะมี documentary ค่ะ ก็สามารถติดตามได้
อ่าใช่ เป็นรายการฮะ
ทาง ฮะเพื่อน่เพื่อน
ใช
ใช่ค่ะเป็นรายการของช่องวัน
พวกหนูก็รอดูอยู่เหมือนกัน เพราะว่า มันสนุกมากตอนที่ถ่าย
ใช่
ก็เหมือนเป็นรายการเกี่ยวกับติดตามพวกเราไปแต่ละเวทีว่าแบบเป็นยังไงบ้างแบบพัฒนาการการเติบโตของพวกเราในแต่ละเวทีค่ะอยากให้เราติดตาม
เป็น reality ค่ะ
โอเคค่ะงั้นฝากให้แฟนๆติดตามผลงานของเรา
ก็ขอฝาก เอ็ม วี ทั้งสองเพลงของพวกเราด้วยนะคะ Barbie Oops Oops ค่ะ แล้วก็ร้ายก็ได้ Don't Mind นะคะ สามารถรับชมได้เลยที่ YouTube Genius underscore official ค่ะ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะคะ กับช่องทางติดตามพวกเราก็ผ่าน VIIS Official ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะคะ
ไหนๆก็มีพี่บัณฑิตแล้วเนาะเดี๋ยวเราให้แบบว่าเหมือนร้องเพลงบูมให้พี่หน่อยสักหนึ่งท่อนดีไหมวันนี้เอ้ย
โอ้
Happy birthday to you Happy
อยากทำเหมือนกันแต่ ทำกันยัง
เอาวันเกิดด้วยเหรอ
birthday
ไม่ไม่ไม่ใช่
พี่ใบฟ้า ใช่ใช่ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อใกล้วันเกิด ลืมไปเลยถ้าเธอไม่ร้องเมื่อกี้ ยังไงอะ
Happy birthday boom to you Happy birthday boom to you
ขอตัวอย่าง
โอ้
เราบูมมันคนละแบบด้วยดิ
งั้นเรา Happy Birthday ร่วมกับพี่ปลายฟ้ากันก่อนเลย
อ่า
อ่าได้โอเค
สาว
หนึ่งสอง
สองสาม
Happy birthday to you Hey hey Happy birthday to you Hey hey Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Hey hey
Happy birthday to you เออวู้
โอ้ยซึ้งอ่ะ
<laughs>
เนาะค่ะยินดีนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักเพื่อนกัน
Welcome to Star Society.